ตัวอะไร
เอ่อสวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ผม มาอ่อยปลาครับ เริ่มจะถึงฤดูการตกเบ็ดแล้ว ก็เตรียม
โอ้ยใช่
เออ เตรียมเหยื่อมาอ่อยในนี้ก็เป็นลำครับ
ไอ้ปลาลูกเต็มพี่
ฮะ
ปลาลูกเต็มเลย
ฝูงปลา
เออ
นี่เป็นเขื่อนแควน้อยบำรุงแดนครับ จังหวัดพิษณุโลก ก็ใกล้จะถึงฤดูล่าแล้วพวกผมก็มาหาอ่อยปลากันครับ บรรยากาศโคตรดีครับ เดี๋ยวเราเอาเรือออก อ่อยอ่อยปลา
เฮ้ยพี่ไทย
โหโคตรน่าปักเบ็ดเลยอะเนาะ
อืมน่าหาย เนี่ย
อืม นี่ครับ วันนี้ก็มากับพานเต้เดี๋ยวอ่อยทางไหนดี
นี่หน้าเนี้ย หน้านี้ก็ต้องกินชิบหาย
อ่อยเฉียงออกไปนี่เหรอ
นี่ เราต้องไอ้เนี่ยพี่ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ไข่เยอะเอาทำไมนี่ไม่ไข่
นี่ครับ นี่มากับพานเต้อู้เดี๋ยวก็จะไปหาผักหวานกันต่อ ตอนนี้วันนี้มาอ่อยกันเฉยๆครับ หมายกำลังหน้าตกเลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เดี๋ยวเรานำเรือออกเนาะ
หมอใช่ไหม เนี่ยตรงตีนั่นนี่นะหมอใช่ไหมพี่ตรงนี้
นี่เหยื่อเรา
เม็ดเที่ยอะไรไอ้เคเหรอวะ
ไครับบรรยากาศดีครับ นี่
โคตรสุดยอดจะกินเหล้านะโคตรโมเลยเนี่ย
ทัก นี่ครับโหแล้วก็หน้าปักเบ็ดมากครับ
จริง
เดินได้แล้วรอบเลยเนี่ยนะเต้เนาะ
โอ้รอบเลยพี่มันเปลี่ยนแล้ว น้ำมันลงไม่ได้แล้ว
หน้าปักจริงๆ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้พานตู่ดูปะเดี๋ยวเราเอาเรือออกกันครับ ตอนนี้เราก็เตรียมเรือแล้วก็ ทำ ที่ ไปยัง
เอามา ไอ้นี่เดี๋ยวคว้า
ไปแล้วครับ
ไม่ใช่จะมีก็มีอีกอีกอีกก่อนนี่แหละ เดี๋ยวขายหักไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปอ่อยกันครับ
อ๋อกงหน้าเบ็ดเลยสิ เนาะ
ไม่เราเราตีเฉียงออกมานี่เด้เต้
เออต้องตีน้ำลึกนี่
แต่หน้านี้เราตีเราตีได้หมดแหละ
เราก็ต้องตีนี่อยู่แล้วนี่นี่เดี๋ยวต้องตีนี่มานี่อยู่แล้วนี่ใช่ปะล่ะ
เออ
เนาะ
ตรงนี้แหละเป็นทางลงเราดูทางลงรถมันจะเตียน
ใช่ ทางลงหักมานี่
ครับ พอยัง
อ๋อปูปลาอะไรวะ
ฮะ
ปลาอะไรวะเนี่ย พี่ไหมอ่ะ
ไหน
นั่นนั่น
พูดถึงหน้าตีปิ้นมากเลย
อืม
แต่มันก็ยังใกล้อยู่เด้ตรงเนี้ยหวดเลยเลยเด้เต้
อาจจะได้ เผื่อน้ำลงแล้วเนาะ
อืม
แต่หลังก็ไม่อยู่เกินสามสี่วันนะพี่ปลากินหมด
ไม่หมดหรอก ตรงไหน นี่ก็เราตีกันนู่นเลยเด้เนี่ย
ไอ้ปลาเข้า
ยังยังใกล้อยู่เออ โอเคครับเดี๋ยวเราหาหมายลงก่อน ประมาณนี้แหละเต้ สวยแล้วเนาะ
นี่ก็ประมาณนี้นะ
โอเคครับเดี๋ยวเราทำการทิ้งบอม เจาะให้เป็นรูๆอย่างนี้เลย
พอจะปลาเขาใจใส่แตกไม่ได้ เจาะมือเข้า
รูใหญ่ๆเลยเตะ
ก็นี่แหละพอ เดี๋ยวมัน ก็มันโซนเองป๋าเอา เดี๋ยวเชือกอยู่ไหนจับเชือกเลยครับ
แต่มันไม่ออกเตะ
ออกออกไปเลยครับ
ออกมะออกมะ
ออกออกไปเลยไปเลยไปเลย พอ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 เดี๋ยวมันจะอยู่มานาน เอา
เตะทิ้งดิ โอ้ย
พี่จับเชือกไปเชือกดิ
ไปแล้วครับ
เชือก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  ไอสัตว์สุดเชือกแน่เลยพี่
เราจะต้อง เฮ้ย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 
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
มัน
โอเคให้พันเต้มัด
ยังอยู่
อยู่ไหม
อยู่
อันนี้เราจะทำ เป็น หมายไว้ว่าเรา
จะได้จำได้
จะมาอ่อยไว้ตรงนี้ เวลาตีเบ็ดเราจะได้ไม่ไม่ไม่พันเบ็ดครับ
เห็นไหมลำพุ่งขึ้นมาเลยใช่ไหม
นู่นครับ
เนี่ยเนี่ยลำ
บุ้ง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  เม็ดขึ้นมาแล้วครับ ไปโอเคครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยทุนอยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับ อันนี้ก็โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ประมาณสักสามวันครับน่าจะได้ขึ้นขึ้นมาตกกันแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวคอยมาติดตามชมนะครับ โอเคครับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ